ประมูลบ้านมาได้คุณผู้ชม แต่โดนเรียกเก็บค่าไฟย้อนหลังเกือบ สี่หมื่น บาท โอ้โห ต้องจ่ายไหมเนี่ย ต้องบอกว่าตึกอันนี้นะครับ เราประมูลมาได้จากกรมบังคับคดีนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าเราเนี่ยไปโอนมาแล้วเรียบร้อยเป็นชื่อเราแล้ว แต่มิเตอร์ไฟโดนถอดคุณผู้ชม แล้วก็งงว่าที่ทำไมโดนถอดเนี่ยโดนถอดไปหมดเลยเห็นไหมโอ้โห พอไปคุยกับการไฟฟ้าการไฟฟ้าบอกว่าบ้านหลังเนี้ยค้างค่าไฟนะครับประมาณ สี่หมื่น บาทเกือบๆนะ ย้อนหลังไปหลายเดือนเลย การไฟฟ้าก็บอกว่าคุณจะต้องจ่ายให้เขาด้วย เราก็นั่งเถียงกันนะว่าต้องจ่ายไหมต้องจ่ายไหมนะครับ สุดท้ายเราไปปรึกษากรมบังคับคดีเจ้าหน้าที่บอกว่า ขายได้กำไรเยอะกำไรเยอะก็จ่ายจ่ายเขาไปเถอะบอกว่าเฮ้ยพี่แบบนี้มันไม่ถูกไม่ถูกนะพี่ไม่ได้นะฮะ เราอะได้กำไรไม่ได้กำไรอะมันคนละเรื่องกัน เราเอากฎหมายมาคุยกันนะครับ ดังนั้นผมจึงทำการโทรหาทนายความที่เป็นที่ปรึกษาของผมนะครับเขาบอกว่าคุณโบ๊ทจริง ๆ แล้วเนี่ย กรรมสิทธิ์หลังจากเราเป็นเจ้าของเนี่ยเราจะต้องจ่ายค่าไฟทั้งหมดเลย และก่อนที่เราจะเป็นเจ้าของเราไม่ต้องจ่ายคุยกันแบบนี้ก่อนนะครับเพราะว่าไฟฟ้าเราไม่ได้ใช้ ทีนี้คำถามคือบ้านหลังเนี้ยผมโอนมาตั้งแต่ประมาณเดือนพฤศจิกายนนะครับพอโอนมาเสร็จเรียบร้อยเนี่ยทางเจ้าของเดิมเนี่ยไม่ยอมย้ายออกคุณผู้ชม ยังไงก็ไม่ย้ายออก จนมาย้ายออกก็คือสิ้นธันวาคือ สามสิบธันวาโดยประมาณเขาอยู่ฟรีของผมมา สอง เดือน แต่ค่าไฟตั้งแต่หลังวันที่ หนึ่งพฤศจิกาจนถึงธันวาเนี่ย ประมาณนะ หมื่นห้าพัน บาท หมื่นห้าพัน บาทคำถามคือใครจะต้องจ่ายนะครับพอไปถามท่านทนายท่านเดิมท่านทนายบอกว่าอันเนี้ยคุณโบ๊ทต้องจ่ายแล้วแหละ หมื่นห้าพัน ต้องยอมคุณโบ๊ทนะแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับอีกประมาณ สองหมื่น กว่าบาทเนี่ยให้เขาเป็นคนจ่ายคุยกับการไฟฟ้าได้เลยนะครับทีนี้ ถามว่า หมื่นห้าพัน ต้องจ่ายไหมต้องจ่ายคุณผู้ชม
ต้องจ่ายคุณผู้ชม
นะเพราะว่าในระหว่างที่เขาอยู่เนี่ยเขาก็เปิดไฟเต็มที่เลยดันเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นชื่อเราแล้ว ดังนั้นถ้าซื้อจากบังคับคดีถ้าคนเก่ายังไม่ย้ายออกอย่าเพิ่งไปโอนนะฮะแนะนำแต่ถ้าคุณ ขยายเวลามา เก้าสิบ วันแล้วบังคับคดีเขาจะขยายได้ เก้าสิบ วันเนาะเกินมาแล้วเนี่ยคุณอาจจะไปขอขยายต่อได้เพราะเขายังไม่ออกแต่ถ้าขยายไม่ได้แล้วสุดทางแล้วคุณต้องโอนคุณต้องทำไงก็ได้ให้เขาย้ายออกไม่อย่างนั้นคุณจะต้องจ่ายค่าไฟฟรีให้กับเขาเหมือนผมนี่แหละนะครับให้ไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับส่วนค่าส่วนกลางค่าน้ำเป็นอย่างไรเดี๋ยวคลิปหน้ามาอธิบายให้ฟังขอบคุณครับ